ไม่
ไอ้
เหี้ยสาม
กูไม่เห็นใครออนเลย
หน้าซองจินอูไง
ไอ้เหี้ย
เออมันขึ้นออฟไลน์เนี่ย
เอ้า มึงมึงออกเกมเข้าใหม่
เอาไอ้เหี้ยวิดเลยเนี่ย
ก็ยืนกันอยู่สามคนเนี่ยมึงมึงอ่ะ เอ้ยไอ้เจ๊ ไอ้หมูไอ้หมูไอ้ไอ้หมูเป็นเปลี่ยนหัวอะไรเป็นหมูหมูหมูหัวไม้ค้าไปหัวหมูอะไรหมาไม้ค้าไอ้สัส เนี่ยยืนยืนยืนเรียงกันอะ
ตอนนี้แปลงร่างเป็นหมาป่าเดียวดาย ไอ้สัตว์เสียงคนสิ้นหวังอ่ะแม่งกูจะสูงก็ไม่ได้
เอ้าไปไหนของเขาอะเออ แย่โจไอไอโซ
ไม่
หมาไอสัตว์เลี้ยงกูสัตว์เลี้ยงกู
งับคอแม่งสัตว์กัดคอ
แล้ว
ไปไป
แล้วแล้วแล้วอย่างนี้แล้วอย่างนี้คือมันเข้าเกมมันจะเป็นยังไงวะ
กูก็อยากรู้เหมือนกันก็ดีก็ลองดิลองดิมาดิ
ไม่รู้
แบบมันจะมีมันจะมีแขนมันจะมีแขนขางอกวะ
ลองลอง <laughs> ลองดูลองดู
Uh.
ช่วงเวลาเที่ยงคืนน่ะในตอนที่เรากำลังขับรถกลับบ้าน
อ่ะฮะ
จากงานปาร์ตี้ใช่ไหม จะมีถนนที่มันแบบรู้สึกเราคุ้นเคยกับมันเป็นอย่างดีอ่ะดูแบบเฮ้ยมันแตก จากเดิม แล้วก็ แปลงชัดไปว่าอะไรวะ
เอา
เอาเป็นว่า intersection มันดูไม่ค่อยดีสักอย่างนี่แหละ ก็ไม่ little did I know ก็คือไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป บนเส้นทางที่มันจะเปลี่ยนไปตลอด
อ่ะสรุปที่อ่านมาดิ
บทที่อ่านก็คือ
ตลอด ตลอดเส้นทางไม่จะมีอะไรเหี้ยเกิดขึ้นเนี่ย
ในตอนเที่ยงคืน ตอนเนี้ย ใช่ในตอนเที่ยงคืนที่เรากลับจากปาร์ตี้กำลังจะกลับบ้านเนี่ย มันพบกับเอ่อแล้วเทสทางกลับบ้านที่เรากลับตลอดตลอดเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปมันเหมือนแบบเฮ้ยมันการกลับไม่คุ้นเคยเลยอะ
โอเค
มีอะไรป้าวะ
A few moments later.
หึกดพร้อมตรงไหนวะ
ก็มันมีคำว่ายัง
พร้อมคือมันต้อง
อ๋อโอเคมาแล้ว
อ๋อโอเค
ไง
โอ้ใช่ไอ้เหี้ย
ไอ้สรุป ไอ้ไอ้สรุปที่เกมยังไม่ไม่เริ่มเมื่อกี้คือ คือคือต่างคนต่างกดใช่ไหม
คือยังไม่ยังไม่กดพร้อมกัน
กูไม่รู้ว่าต้องกดไม่พร้อมหรือพร้อมกูไม่รู้
โอเค พร้อมแล้วนะ
อ่ะ
อ่า
กลัว
ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวหมูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จะกลัวอะไรวะเรามีเรามีซองจินอูอยู่ทุกคนเลย
ไม่มึงดูหมาหมาหมาเจ กลายเป็นไอตัวตัวเปลือยตัว
ไอ้คนดำอ่ะ
ชุดจำเพื่อนที่ไหน
เฮ้ยแต่ตัวหมาน่าจะตัวหมาอยู่ที่ตักอ่ะ
เหรอกูไม่เห็นกูไม่เห็น
เห็นปะ เนี่ยผมผมเห็นขาวๆเนี่ยน่าน่าจะใช่
ไม่เห็นว่ะ เห็นแบบเห็นเห็นแต่ใครเห็นแต่ที่ที่ไหนก็ไม่กูก็ไม่รู้
เฮ้ยเอาเอาเอาเจทำอะไร
อ่าโอเคพี่
ไอ้เหี้ย
อุ้ย
รำรำคาญไอ้สัตว์
เนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยขอลองหน่อย เฮ้ย
เฮ้ยเปิดด้วยเปิดด้วย
เฮ้ยมึงขับเร็วจังวะ
เอ้ยนี่นี่บิดนิดเดียวเองนะเนี่ย
กลับจากปาร์ตี้ไงโล
อ๋อ
roleplay ค่อนข้างที่จะสมจริงนะกลับจากปาร์ตี้ก็คือมึงเมาอะแล้วมึงขับเร็วขนาดเนี้ย
อ๋อ
เออแล้วก็ไม่ดูอะไรสักอย่างเลยเออเรียบร้อย
เอ้ย ไม่ดูไม่ดูเฮียเลยเหยียบมิดไม่ดูเฮียเลยเลย
ไม่ผ่านแน่ ๆ สภาพนี้ <chuckles>
ทำไมเสียงรถมันแบบแตะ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 วะ
อะไรอะมองไม่
อุ้ย
อะไรวะ
ฐาน
มันมองมันมันมองยากมากเลยอ่ะคนซ้อนอ่ะมันไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ
เออกูมองไม่เห็นอะไรเลยมองยากมากเลยอ่ะ
หากมีอะไรผิดปกติ
จริง
ให้ให้เลี้ยวขวาแต่เมื่อกี้มันไม่มีปะ
ไม่มี ไม่มี
ไม่มีก็เลี้ยวซ้าย
อ๋อ เหมือนนี่เลยนี่หว่า
เออมันอะอะไรนะ ไออ๋อนี่ไง นับละนับนับหนึ่งละโอเค
ออกไปวิ่งไป
เฮ้ยขับ
ตีหนึ่งแล้วยังไม่ถึงตีหนึ่งแล้วยัง
ขับเบาๆขับเบาๆขับเบา
ตีหนึ่งแล้วยังไม่ถึงบ้านเลยเฮีย
ศาลา ศาลา ด้วย ดู
ไม่มันเร็วอ่ะ
ๆค่อยๆค่อยๆเหยียบไปค่อยๆกด
กูตกใจเพลง
กูว่าล่ม ยังไงก็ล่มสภาพนี้
ต้นกล้วยเหรอ ต้นกล้วยต้นกล้วยไม่มีอะไร
ที่มีต้นกล้วย
ก็
เมื่อกี้ก็มีปะ
มีมีมี
มี
เมื่อกี้มีเมื่อกี้มีมองอยู่
ค่อยๆมองเออขับตรงๆดิขับตรงๆดิ
มึงก็รู้ skill การขับรถกูค่อนข้างเชี่ยวชาญ ไม่มีปะ
ไม่มีปะไม่เห็นนะ
ไม่มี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 
ไม่มีอ่ะเลี้ยวซ้ายมีการเลี้ยวซ้ายโอเค
โอ้ยเฮีย
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห
ว่า
ยังไม่ทันทำอะไรเลยสัตว์อ่าผ่านตีสองให้ตีสอง
ไม่ถึงบ้านเลยใช่ไหม อ่ะ
บางจาก โอเค
มาจาก
ทำไมมันเริ่มมีทำไมมันเริ่มมีเสียงสะท้อนวะแบบปิดวิทยุแต่แล้วมันไม่มี
ใช่วะ
เออ
นะ
ก็ไม่เห็น
เนี่ย
ไม่เห็นมีอะไรแปลกเลย
ไม่มีสองอันมีสองอันเหรอ
อะอะไรนะถูกแล้วถูกแล้วสาระไปสองอันถูกแล้ว
สองอันมีสอง
ถูกแล้วศาลา
ถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว
ใช่ไหมมันมีสองอันฝั่งขวาใช่ไหม
มีสองอัน
ถูกแล้วถูกแล้ว
เฮ้ย ๆ ๆ คล้าย
แล้วข้างขวาแล้วข้างขวาอะไรแล้วข้างขวาอะไรอ่ะ
ฟาได้ปะ
วัดวัด
วัดเหรอ
ๆวัด วัด
ไม่มีเหรอ
มีมีอยู่แล้วเหรอ
มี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 ผมมองอยู่
มี
ใช่เห
มี
แป๊บหนึ่งนะแป๊บ
รออ๋อ
ๆ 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 ๆเมื่อกี้มันไม่เปิด
อะไรอะไร
วัดไม่เปิดหน้าต่างใช่ไหม?
ถอยกลับไปดูดิ
คือคือคือสอง
เปิดนี่พี่
สอง สองรอบแรกกูเหมือนเห็นไม่เปิดใช่ไหม?
ซูมดูไม่ได้กดเหี้ยอะไรดูไม่ได้เลยอะ
ไอ้เหี้ยผมจำไม่ได้ว่ะ
<laughs> กดกดคิวก็ได้ครับ
ไอ้เหี้ยผมจำ
ซูมอะ
มีมันไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ
กดอะไรนะ
ผมเห็นผมเห็นแค่เป็นวัดอะ
อ๋อเออเออกด คิว ซูมได้กด คิว ซูมได้
ไม่ไม่
เออ
โซ โซ โซไม่เห็น คนต้องฝั่ง
อ๋อ
ฝั่งข้ามอะ ฝั่งข้ามอะจะเห็น
เอ้าไอหมูเฮ้ยอ๋อกด E กด E ชะโงกหน้าได้
อ๋อกด E ชะ ชะโงกหน้าได้
<laughs>
ขับได้ปะวะ
เอา
โอเค
ขับได้ด้วย
เอาเจว่าไง
โอเค
กับรถเชี่ย กับรถเชี่ยเลย
ไม่ ก่อนหน้านั้นคำถามคือ วัดเปิดหน้าต่างไว้หรือเปล่า? <laughs>
ไม่รู้เฮ้ย
เฮ้ย โอเค มี มีมีสิ่งผิดปกติแล้ว
โอ้โหไอ้สัตว์
มีสิ่งผิดปกติแล้ว
มึงใครเนี่ยมึงใครเนี่ย
มีสิ่งผิดปกติ
ไอ้เหี้ยชิซุกะ
วะ
ชิซุกะกระโดดรถไฟนะ
ชื่อ โอเค ไอ้เหี้ยเอาหัวออก ก็คือแบบว่าโอ๊ยไม่เห็นวิวเลยครับเอาหัวออกมาอย่างนี้เหรอไปซื้อรถใหม่เหอะไอ้เหี้ย
ก็ใช่
เอ้ยขับเบาๆแล้วขับเบาๆขับเบาๆ ไอ้เหี้ยตกใจชิซุกะเลยเมื่อกี้ชิซุกะออกมา ตาเอ๋นะเอ้ยหมู
เฮ้ย
เฮ้ย เดี๋ยว ๆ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  มันไม่ใช่นี่เมื่อกี้
ไม่ใช่แล้ว
เออเอออะไรอะอะไร
เออเออ
อะไร
<laughs>
เออเออ
นาง นางรำ นางรำ
น้องราตรี
ไปไหนครับพี่
พี่ไอ้ไปส่งไหมพี่
โอ้
ไอ้โซน โซนน่าจะเห็นใช่ไหม?
ไอ้ ไอ้เหี้ย
อะไร
ไม่เห็นเห็นเห็นแต่ว่ามึง มึงจะควรมึงควรจะชวนคนขึ้นรถที่ใส่ชุดอย่างนี้เหรอวะ
ไปแล้ว
หมูขับชนไหม
แล้วแล้วแต่ว่า
ไม่ปกติ
หมู
แล้ว แล้วว่าแต่เราควรจอดเหรอ?
ไม่รู้อ่ะจอดเมื่อกี้แล้ว
เฮ้ย
อะไรวะ
ไอ้โซ โซหน้าต่างวัดเปิดเปล่า?
ในวัดเออวัดเปิดเนี่ยมันเปิดหน้าต่างหน้าต่างวัดมันเปิดตลอด
เออเปิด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 
เปิด เปิด เปิดใช่โอเค
เออเปิดตลอดเปิดตลอดแต่เมื่อกี้
เปิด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 
ไม่เผื่อเผื่อ เผื่อมีอะไร เผื่อมันปิดไง
แต่แต่เมื่อกี้ไม่ปกตินะไอ้เจที่เอาหัวไปทำเหี้ยเลย เอาหัวเข้ามาไอ้เหี้ยตัวอีกคนนึง
มันมองอะไรไม่เห็นไอ้เหี้ย
ไม่ปกติไม่ปกติไม่ปกติเออไม่ปกติมีน้องน้องราตรี อ่าตีสี่ตีสี่
เฮ้ย ปกติมีมีน้อง
ยายเฮ้ยทางขวามียายทางขวามียายเห็นไหมอ่ะข้างหลังอ่ะ
นะ
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
ยายเดินตามโอ้ยยายเดิน
ยาย
ยาย ยายติดสปีด
เฮ้ย
ยาย
ไอ้เหี้ย ยายไอ้เหี้ย
อุ้ย อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยเหี้ยเหี้ย
อุ้ยอุ้ย อุ้ย ยาย ยาย
ยาย
ยาย
ยายอยู่ไหนวะยายอยู่ไหนวะ?
ยายอยู่ไหนวะ
คุณยายครับ
เฮ้ยยายยายอยู่
ยาย
คุณยายครับใจเย็น
ไหนวะไอ้เหี้ยเอ้ยไอ้
ยายจ๋า
ยายจ๋า
ยายยายจ๋าใจเย็น
โอ้ย
ยายจ๋า
โอ้ยยายเบาเบาโอ้ยยายยายเบาโอ้ยโอ้ย
ยาย
ยายวะ
โอ้ยยายยายกระทืบรถไม่หยุดเลยอ่ะ
โอ้ย โอ้ยโอ้ยยายเบาครับยายเบา
ยายยายอยู่
โอ้
ยายกระทืบไปอยู่ไหนวะ?
ไหนวะ
โอ้ย
กูก็ไม่รู้กูมองโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไม่รู้อ่ะ
โอ้ยเลี้ยว
ยายดูเหรอครับวะ
เออวะ
ไม่
เอ้ยโอ้ยนู้น
ไม่
ไม่อยู่ไม่อยู่ไม่อยู่
นู้นยายอยู่ข้างหลัง
ไม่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 
เมื่อกี้ยายอยู่ข้างหลัง ไอ้เหี้ย
อ้าว
ยายยายยายไปแล้วอ่ะ
ยาย ยายไปแล้วโอ้โหเฮ้ย
หลาน
โอ้ยายยายฉุนจัดว่าไม่เอากูขึ้นรถด้วยอ่ะเด็กเว้น
ยายบอกไอ้เด็กเหี้ยดิกูจะไปด้วยแม่กูไป สารานี้ไม่มีสารานี้ไม่มี
ไอ้สัตว์เอ้ยกูเดินมาตั้งไกลไอ้เว้น ไม่รับกูเลยเด็กเหี้ย เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
อืม
กระสือกระสือ
เฮ้ย
โอ้ กระสือ
ไหนวะ
ไม่ไม่
ไหนวะ
กระสือ กระสือ
ไหนวะ
อ๋อทางซ้ายทาง
กระสือไปแล้ว
เฮ้ย
ซ้ายกระสือกระสือ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไฟจราจร
หวย
ไปจอมเคลื่อนที่ได้
กูขนาดนี้นะ
นี่ไงเมื่อกี้ไม่เห็นเหรอไอ้เหี้ยเออแดงเขียวแดงเขียวอะ ไฟจราจร
ไม่สีเขียวใบไม้ไอ้เหี้ย
อ๋อสีเขียวใบไม้
เหมือนเชื่อ
แล้วแต่มันแค่บินเฉยๆเหรอ
ไง เออแค่นี้เหรอ
บินเฉย
แค่นี้
ไม่ผมผมว่า
นึกว่าจะแบบ
ผมว่ามันยังไม่เท่าไหร่นะ
หกโมงแล้วขับต่อขับต่อ
สิบ หก ไอ้เหี้ยเอ้ย เมื่อไหร่พวกกูจะถึงบ้าน
ๆเสียงแบบ
ออกจ้า
เปิด พี่ พี่ พี่ลองเปิดวิทยุดิ เสียงเพลงยังเป็นเหมือนเดิมอ่ะ
เหมือนเดิม
เดิม
เฮ้ยกดไฟไม่ติดวะ
เอ๊ะเดี๋ยว
เฮ้ย
เออ
นะ
ไฟไฟไม่ใช่สีแดงไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวนะ ใช่ไฟไม่ใช่สีแดง
ไอ้งั้นไป
ไปไป
แบบ
ผิดปกติ
ขอเอฟ
กว่า ราวเดียวจบเว้ย
เป็นสีขาวนี่
ผิดปกติ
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 ก็ราวเดียวไม่พอต้องสองสามราวอะน่าจะมันอยู่
ก็ว่างั้นแหละ ป้อนหน่อยได้ไหม
ทางมันยิ่งไกลขึ้นปะ
ไม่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  มีอะไร
ไม่เดี๋ยว
ไม่ไม่ไม่
เฮ้ย
เฮ้ยเอ้ยบูเชี่ย
<laughs> กูสอย
เอาอีกแล้ว
สอยข้างอุโมงค์อย่างเงี้ย
เฮ้ยเจ็ดโมงแล้ว
ยังไม่จบอ่ะเฮ้ยเช้าแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย
จบแล้วคลิปนี้จบแล้ว
เชี่ยจบแล้ว
เย
โอ้โห
้
โอ้โห
ทุก ทุกคนต่าง เอาหัวออกกับโอ้โหโอ้โห
คือ
เอ ไอ ร้อง
ชิลเลยอ่ะ
ชิว
เฮ้ย แต่มันยังมีให้เลือกอยู่
อ้าวปกติแล้ว
ก็ปกติแล้วนี่ปกติแล้ว
เออ อุ้ยอะตกรถ
อ่า อ๋อ ไม่ ไม่ ไม่ใช่ ผ่านแล้ว ผ่าน ผ่าน ผ่าน
อ๋อ อันนี้คนทำเหรอ
น่าจะใช่
ใช่
ใช่แหละ เออ
อ๋อ
อันนี้คือคนอันนี้คือคนที่เล่นไม่เป็น
เฮ้ย เฮ้ย ต้อง ต้องลองใหม่
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยต้องลองใหม่
มันยังเห็นไม่กลัว
เออ มัน มันไม่น่ามีแค่เนี้ย
มัน
มันน้อยไป
กูว่ามีแค่เนี้ย
ไม่เรา มันง่ายเกินไป
ง่ายเกินไป
เรา
เราเราเก่งเกิน
<chuckles>
เรามากันตั้งสี่คน
อ้าว
ได้ที่เดิมเลย
เอายัง อู้
กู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 ล่มกูว่าล่มยังไงก็ล่มไอ้เหี้ย กูว่ามีสิทธิ์ล่มไอ้เหี้ย
เฮ้ยกูขับอย่าเชื่อใจกูดิว่ากูขับแล้วเว้ย
กู กู กูว่าเลยสัตว์
อุ้ยอุ้ยตัวลอยอย่าติดปีกตัวลอยเลย
กูว่า ไม่เกินไหนหรอกไอ้เหี้ย
เดี๋ยวมีผลปีศาจด้วย
ข้างหลังมีอะไรป่ะ
อ่านไปดูดิข้างหลังมีอะไรแบบ
มีอะไรตามหลัง
ก็มีผลปีศาจด้วย
มีอะไรตามหลังเราอยู่ป่ะ
ไม่มีไม่มี
คนปีศาจ
นี่
ไม่มีไม่มีดูดูตลอดดูตลอด
คนสารเหรอโอเค
คนแม่ง
ไม่ไม่ได้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
แม่งแข็งแกร่งชิบหาย
เดี๋ยวสักพัก เอ้ย เอ้ย ตก ตกไหลทางอีกนี่จบเลยนะ
ตกไม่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 ตก เฮ้ย ปกติ อ้าวไม่ปกติ
อ้าว
รอบนี้
เอ้า
แล้วอะไรไม่ปกติวะ
มันต้องมันต้องมีอะไรสักอย่างไอ้
นี่ไม่มียา
เมื่อกี้มันต้องมีอ่ะไม่เห็นอะไรกันหรือเปล่า
เหี้ย
เมื่อกี้ว่า
อย่างงั้น
ไม่
เราน่าจะพาตรงหิน
เนี่ยแต่กูเห็นคน
เฮ้ย
คน
สัตว์
อะไรอะ เจอเป็นงูเลยอะไม่เห็นอะอะไรอะ
<chuckles> เออเต็มพื้นเลยแหละไอ้
เฮ้ยไม่เห็นเหรอเอาไปดูดิ
เออ
ไปสิ
โอ้โห
ออกไปสิ
เหยียบงูงองแกะ
เหยียบแม่งเลย
มึงจะเหยียบงู
แล้วแต่แล้วจะไม่มีงู
ปกติปกติ ปกติ
จะไม่มีแม่แม่มันโผล่มางาบเราใช่ไหม
นั่นน่ะสิ แม่มันจะมาแดก
ไม่มีใช่ไหม
ปกติปกติ
เราไม่ได้ ปกติเหี้ยปกติก็เหี้ยอะไรสัตว์
ไหน
แล้วเนี่ย
โล่ง
นี่
โล่ง
ลง
ลอง
โล่งโล่ง
ลงลง
ช่วยมันดู
ลง
ลง
ลงโอเค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออไม่โล่งแล้วไม่ ไม่โล่งแล้วไอ้สัตว์กูเข้ารถแล้ว
ฮะ
ทุกคนคาดเข็มขัด จับแน่นๆ
รับเตรียมรับแรงกระแทก
ไป ไปเล
สามสองหนึ่งไป
ย
อ้า
ไม่ใช่
วชนแม่งเลยดีเลยไอ้สัตว์กด F กด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกดกด
F กด F กด
F กด F กด
F
F
กด F รัวๆกด
กดเออ
F รัวๆกด F รัวๆ
โอเคไอ้เหี้ย
โอ้ย
โอ้เหี้ยครึ่งหลอดพ่อมึง
โอ้โห โอ้โห
<chuckles>
ครึ่งหลอด เหี้ย
พี่
ฮัลโหลพี่
ไอ้เหี้ยเพิ่งตี
ไอ้เท่งแค่อยากขึ้นรถปะวะ
เพิ่งตีหนึ่งเอง
ไอ้เหี้ยกูไม่รับพาขึ้นรถนะ
ไม่ไม่ชะลอการ
เออในวัดมีอะไรเปล่าเมื่อกี้
อ่าให้ดู
พี่ขับผ่านวัดเลยอะ
มี ไม่เห็นอะไม่เห็นอะ
ถ้ามันไม่ค่อยมีอะไรวัดมันไม่ค่อยมีอะไร
ไม่อืมอ่าโอเคก็เป็นไปได้
เออว่าน่าจะเป็นฉาก แต่แต่ไอ้เมื่อกี้ไม่ไม่น่าใช่วิทยุอะ
ไฟเปิดปกติ
เออ
แล้วทำไมทำไมรถมันสิงซ้ายอ่ะ
อีก
เฮ้ยเฮ้ยอย่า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 
อันนี้ร่วง
ไอ้เหี้ยกัน <laughs> เฮ้ยไอ้เหี้ยติ๊ก
คืนชีพเริ่มใหม่คืนชีพโอ้เสียตังค์อีก
เริ่มใหม่ดิเหี้ย
เริ่มใหม่อะเริ่มใหม่โอเค
โอ้โหเสียงจัง
โอ้โห
ไอ้เหี้ยบินลอย
บิน บิน ขับตรงไปอุ้ย
ไอ้เหี้ย
อะไรวะนะ
สัตว์ ชิซุกะ
ที่สุดอีกแล้ว
กะ
เฮ้ยไม่ใช่นึกว่าพี่
เอา
ไอ้ <laughs>
เฮ้ย
เออเริ่มใหม่ไหม
เจอ
ตั้งใจไว้เนี่ย
เจอชิซุกะโอ๊ย โอ๊ย
เฮ้ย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 อย่าสปีดอย่าสปีดอย่าสปีด
อะไรวะ ยาย
ไอ้เหี้ยอย่าอย่าอย่า
ยายรถเต็มแล้วยายยายรถเต็ม
โอ้ย
ยายอย่ายายยายอย่าไอ้นี่พาลงข้างทางอีกยาย
ยาย ยายรถเต็มครับยายยายรถเต็มไม่เอายาย
ปกติก็
ปกติ โอ้ยยายโอ้ยยายโอ้ย
เอ๊ะ จัง จังหวะ จังหวะเมื่อกี้จงใจไหม?
กูกูเลี้ยวผิดจริง
ขับรถเนี่ย
เฮ้ย ไม่ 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 อีกทาง อีกทางอีก
อ๋ออ๋ออ๋อ
ปกติก็เหี้ย
เฮ้ย ๆ เดี๋ยวลงไหล
ไปลงไปลง
ปกติก็เหี้ยนะไอ้ เดี๋ยว
มึงมึงมึงจะเล่นรอบเดียวเอาทุกทุกทุกอันเลยไอ้เหี้ย
เฮ้ยกูจะเก็บทุกอีเวนต์เลยสัตว์ เอาเอารอบเดียวเอาคุ้มเลยเอาทุกอีเวนต์เลยเฮีย
เฮ้ย ๆ ไฟ
เออสลาแดงโอเคโอเคไฟแดงไฟแดง
หรือว่ามันมีอิเวนต์สำหรับคนไม่มาครบสี่คนด้วยวะ
เมื่อกี้มันก็ออกแบบมา
เฮ้ย ใครอะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเบรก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 
ไม่ไม่ใช่แล้ว
ใคร
นะ
ใครอะ
ผีตานี้
ไม่แต่
ตานี้เหรอ
ไม่ใช่
เป็นเป็น เป็น เป็นสาวไร้หน้า
ตานี้
ในหัว
สาวอะไรนะ
อยู่ฝั่งหัวอยู่ฝั่ง
ดูไกล
ก็ไม่มันเลย
ดูไกลดิ อ๋อหัวหัวอยู่อีกฝั่ง โอเคโอเคปกตินะหมู
ปกติ
ปกติไหม
ปกติก็บ้าแล้ว
ขับตรงๆไม่ได้ไงกูขับลำบากเลยนี่
เหมือนแอนิเมชัน
เมา
แอนิเมชัน
ไอ้นี่
ไงเมา
มันเป็นแอนิเมชันเดิน
ไงเพิ่ง
อ๋อเออมันเหมือนแอนิเมชันเดิน
หาย
อะไร
มันหาย
อะไรหายนะเฮ้ยเออว่ะ
วัด เออ วัดหาย
ไอ้วัดทั้งวัดเลย
ไปหมดเลยเหรอ มึงเอาไปหมดเลยเหรอ
ฉากไม่ใช่แล้วไอ้เหี้ยตัวดีเลยวัดไอ้เหี้ยห่วงแล้วไอ้เหี้ย
เหี้ย กูวัด วัดผี กูเลี้ยวขวา
กูเลยถามไงว่าครั้งก่อนเนี่ยที่ที่ที่รอบแรกกูเลยถามไงว่าวัดมันมีด้วยเหรอเพราะกู
แต่ฝั่งแม่งเป็น
อ๋อ
ไม่เห็นตอนนั้น
โอ้ยเลี้ยวขวา
หมูฝั่งเราต้องดูเพราะฝั่งเราเห็นถึงข้างบน ถ้าฝั่งฝั่งนู้นเขามองไม่เคยเห็น
ไม่เห็น
ปกติ
ออกซ้าย
ป๊าบเริ่มศูนย์ศูนย์ใหม่
สักพักแม่ง
ศูนย์
เที่ยงคืน
อะ
อะฮะ
กูว่าแล้ว
ไอ้เหี้ย
เอ้ ยกูว่าแล้วต้องมีอะไรผิดปกตินี่มัน
อะไรวะ
ติ้งเกินไป
สาราซ้ายมันไม่มี
มึงมึงดูดีๆมึงส่องดูดีๆดูดูอะไร
เฮ้ยแต่ผมเห็นแล้ว เอ้ย เห็นแล้วจริง
ขวากูกู
ๆเมื่อกี้ว่า ว่ามี
อะไรวะ
จริงเหรอ
ศาลามี
แต่เมื่อกี้เมื่อกี้กูไม่เห็นไงกูก็เลยแบบว่าเอ้ย มันมีศาลา ซ้าย ขวา
ไม่เห็นแค่ศาลาเนี่ยเห็นแค่ศาลาเนี่ยไอ้ศาลาเดียว
มี
ตาลาขวากูเห็นไง โอ้แล้ว
เฮ้ยแต่ศา
ปกติอะวะ
ศาลาซ้ายผมก็เห็น
เออกูเห็นศาลาขวาเนี่ยเนี่ยตอนเนี้ยศาลาซ้ายไม่เห็น
กูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว
มึงเชื่อกูป่าวว่าศาลาซ้ายไม่เห็นตอนเนี้ย
กูเห็นกูเห็นกูเห็นกูดูอยู่กูดูอยู่
ใช่หรอจริงว่า
เออเออจริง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 
จริงเปล่า
ปกติ
ตีนี่ปกติ
ไหนปกติโอเค
อันนี้ปกติอันนี้ปกติ
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้
ว่าแต่กูกูสงสัยป้ายมาก
เราเมื่อเราเมื่อกี้มันตีเราเมื่อกี้มันเที่ยงคืนได้ไง
ผมก็ไม่รู้
คือตีห้าคือตีห้าแล้วนะ
ไอ้บางจากป่ะบางจากป่ะ
เมื่อกี้มันตีห้าแล้วอะ
บางจาก ว่ายังไงบางจากเนี่ยมันก็ต้องเปลี่ยนอะไอ้เหี้ยสักรอบอ่ะ เผลอๆไอ้รอบรอบที่กลับไปตีหนึ่งเผลอๆนั่นด้วยแล้วมั้ง
อาจจะใช่ อาจจะเป็นเพราะป้าย
มึงเก็บคอลเลคชันกันเหรอกูถามจริง
มึงจะให้ครบเลยใช่ไหม ตาเดียวมึงจะให้ครบเลยใช่ไหม
รอบแรกผ่านผ่านได้ไงวะเฮียต้องถามนี่เหรอ
ยังไม่รู้มันง่ายเกินไปเหรอวะ เนี่ยวัดหายวัดอยู่
วัดไม่หายไม่หายไม่หาย
เออวัดหายอ่าดูดูหินดูหิน ดูหินดู
กล้วยมีแค่เออกล้วยมีแค่หวีเดียวเอยไม่ไอ้นี่เดียวใช่ไหม
เออเออ
พวงเดียว
ใช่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 
ใช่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 
หินนะหิน หินมองไม่เห็นเหี้ยอะไรเลยสัตว์
เห็นฝั่งต้องฟังฝั่งกูกับไอ้หมู
ไม่มีไม่มี
พี่หมูก็เล่น Roblox อยู่ไง
หินไม่มีหินไม่มี
ชิซุกะไหม
ปกติ
ชิซุกะป่ะ
ไม่
โอเคไม่มีชิซุกะ ปกตินะปกตินะ ปกติป่ะวะ
ชอบพิโซกะไหน
ปกติปกติเพราะว่า
ปกติก็เหี้ย
ไอ้
ปกติ
เลยสัตว์เอ้าอะไรวะ
ไอ้
เฮ้ยแต่เมื่อกี้เราไม่ได้เปิดวิทยุ
เปิดแล้ว
ไอ้
แต่
หรือว่ามันจะเล่นเรื่องเวลาวะ
มันก็สมควรตีหนึ่งอ่ะ
จะเอาเล่นเวลาอะไรวะ
คือแบบ ก็คือเหมือนเราผ่านมาตีสองตีสี่แล้วอย่างเงี้ยแต่มันขึ้นเลขตีสองให้อย่างเงี้ย
เฮ้ยเหี้ยไฟแดงไฟแดงไฟแดง
เสียง
อ๋อโอเคเห็นแล้ว
อ่าไฟเขียวแล้วโอเคไป
ไป
เออ ไม่รู้อ่ะก็มองหาอยู่เอ้า เอ้า
ฮะอะไรอ่ะ เอ้า
<laughs>
เอ้า
กูว่าแล้วต้องต้องมีอะไรอยู่ในวัดไม่ก็แบบอยู่บนหินที่กูมองไม่เห็นน่ะ
อ่า
พวกกูอยู่บนหินนะวะ เพราะมองไม่เห็นจริงๆไว้เหี้ย
จริง
บนหินมันมองไม่ออกเลยนะว่ามีอะไรอะ
ไม่ไอ้การมันชิดฝั่งนู้นมันต้องชิดฝั่งซ้ายอีกหน่อย
ซ้ายอ่ะซ้ายเลยใช่ไหม
แต่ชิด
ลาสลาสลา
ซ้าย
สลาโล่งนะ
หรือว่าสีวะสีเปล่าสีศาลา
ๆไม่มี ที่ศาลาเหรอศาลาหลังคาเขียวอ่ะหลังศาลาหลังคาเขียว
สี
เขียวเขียว
ไอ้เหี้ย ไอ้ ไอ้ ตอนแรกก็ไม่สนใจ detail อะ ไปมา ๆ กูดูหมดอะ <chuckles>
รอบแรกผ่านได้ไงวะ
สักหน่อย สักหน่อยมึงจะได้นับต้นกล้วยนะ
เฮ้ยเหี้ยเหี้ยเฮ้ ย ๆ ๆ ๆ
อะไรอ่ะ
ใครอะ
อะไร
ไม่ โอ้ อ้อ
ใครอะ
ครับ
ใครใครอะ
ไม่รู้
อะไรอะ
ใครอะ
ป้าอ่ะอ่ะป้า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 อ่ะป้าไปแล้ว
พี่ไปไหนอะพี่ ป้าป้าป้าไปแล้วป้าไป ใครอะ
เดี๋ยว เดี๋ยวตัดผ่านรถอีกแน่เลย
มีมีกูหรือเปล่าวะ
ตัดผ่านรถอีกแน่เลย
มีกูหรือเปล่าวะพี่กูไม่เห็น
เอามึงไม่เห็นเหรอ
เออ เด็ก
อะไรอะ แสงอะไรอะ เห็นเปล่า
แสงไหนอะไร
ทำ ทำไมตรงนี้มันมีแสงวะตอนแรกมันไม่
เดี๋ยว ขวาเห็นปะ
น่ะ
เดี๋ยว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 
แบบ กระดูกกระดูก
อะไรวะ
เชี่ยอะไรวะน่ะ
เนี่ย
ไหน
อะไรอะกระดูกกระดูกมันเป็นกระดูกใหญ่ๆเลยอ่ะกูเห็น
มัน
อ๋อไอสัตว์
อยู่ตรงวัดกระดูก
เปรต
อ๋อ
ใหญ่ๆเลย
อ๋อ โอเคก็ว่า
เพจ
ก็ว่าแสงอะไรวะ มันอยู่กลางถนน
เนี่ยใครมันติด
เออ เปรตไอสัตว์ นี่ว่าที่เราพลาด
ไอ้เปรตกระดูก
เฮ้ย เออว่ะ
ไม่นะ
ใช่ไหม
กูเนี่ยเป็นคนดู
เอ้า
เหมือนเดิม เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
จริงเหรอ
หัน
จริงเหรอ
<laughs>
โหล
จริงเหรอ
แน่แน่นะวิ
จริงเหรอ
อย่า อย่า อย่าสร้างความไม่ ไม่มั่นใจให้พวก พวกกันเอง ดิ <chuckles>
เชื่อได้เหรอวะ เชื่อได้เหรอวะ
อาถ้า
แปลกอะ
ถ้าไม่เชื่อนะ
สี่รอบเลยอะจะไม่มีอะไรเลยเหรอ
ก็
ตอนก็
มัน มันจะ มัน
ง่ายๆครับหอย
พี่การถอยเลย ตั้งแต่เริ่ม
<laughs>
มันตี มันตีนะคราวก่อนก็อย่างเงี้ยพอมันเหมือนก็เลี้ยวซ้ายแล้วมันเหมือนไม่ไหนเหี้ยคนมาเที่ยงคืนน่ะ
ใช่ไง จริงเหรอวะมันจะง่ายขนาดนั้นเลยวะ
สรุปแม่งขี่รถขี่รถลง
เฮ้ย
เฮ้ยเหี้ย What the fuck
เอ้า
ไอ้เหี้ย
เอ้า
สะดุ้งเลยเจอ
อะไรวะ
โดนรถชนตายเนี่ย อันเนี้ยอัน
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี่แหละเป็นปกติไอ้สัส
ซีเกียร์ไม่คือ
ไม่อันเนี้ยโดนรถชนตายถ้าถอยรถอะโดนรถชนตาย
ซีเกียร์อะ
ไอ้ เหี้ย
พอในเกมหลักมันก็มี
กูว่าซีเกียร์อะคือไอ้เหี้ยนี่แหละ
พอในเกม
ไม่